สวัสดีเจ้า วันนี้อัญจะพาเพื่อนๆชมบริเวณบ้านนะเจ้า บ้านอัญก็อยู่ในเนื้อที่อยู่ประมาณสองไร่นะเจ้า เป็นบ้านสวนอันนี้ที่บ้านนะเจ้า บ้านที่อัญอยู่นี่แหละ <laughs> อยู่กันสามพ่อแม่ลูกนะเจ้า พี่ๆก็แยกย้ายครอบครัวกันออกไปนะคะ แต่ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ มีพี่น้องสามคนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านก็เนื้อที่เยอะมาก อันกะว่าเดี๋ยวหมดฝนนะคะ อันก็จะลงพืชผักสวนครัวทั้งหมดเลยนะคะ อันเมื่อกลับมาอยู่บ้านได้หกเดือนค่ะ ปกติอันก็เป็นเด็กกรุงเทพนั่นแหละค่ะ <laughs> อยู่กรุงเทพนานมากๆ เพื่อนๆอันนี้ต้นข้างหน้าคือต้นมังคุดนะคะ อันมาลงไว้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ ตายไปหมดเลยเหลือสองต้นนะคะ แต่น่าจะรอดอยู่นะคะ อันนี้ต้นมังคุดค่ะ ข้างหน้าเรานี้คือต้นมะแฮะนะคะ เดี๋ยวรอเขาออกฝักอันจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นเบลเลอร์บล่านี่คือต้นผักเฮือดนะคะเพื่อนๆ ต้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ไพรนะคะ ไอ้ตรงนั้นอะใบสวยๆเป็นไพรนะคะ หรือว่าภาษาเหนือฮ้องปูเลยนะเจ้า อ่ามังคุดอยู่ตรงนั้นอีกต้นหนึ่งค่ะ ถือว่ารอดนะคะ ส่วนทุเรียนอันเอามาปลูกอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะ น่าจะรอดอยู่ประมาณสามถึงสี่ต้น ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ แต่มังคุดอะรอดแน่ๆ สวยมากๆเลยเห็นเพื่อนๆเห็นไหม ประมาณเมตรหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย คือหน้าตาอย่างเงี้ยรอดมากๆนะคะ แต่ทุเรียนอาจจะเขาอาจจะไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ คือที่บ้านอันน้ำฝนตกซุกเนาะ น้ำขัง เขาก็จะไม่ค่อยชอบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่บ้านก็เหลือที่ว่างเปล่าเยอะเนาะ ก็พ่อกับแม่ตายายสองคนปลูกกันไม่ไหว ทีนี้อันกลับมาอยู่บ้านก่อนก็กะว่าจะลงผักไอ้ที่เรากินได้ค่ะ ผักสวนครัวต่างๆ ลงเข้าไป อันนี้คือต้นมะแฮะนะเพื่อนๆ รอออกฝักก่อนเนาะ เนี่ยลักษณะต้นมะแฮะนะคะเพื่อนๆ อ่า กินได้แต่ฝักนะ รอเขาเป็นฝักก่อนเนาะ ก็สูงสูงเป็นต้นไม้เถานะคะ ก็คือสูงกว่านี้ถ้าออกฝักแล้วก็จะตายเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้คือทุเรียนนะคะ ดูทรงแล้วจริงๆเขาสูงประมาณเมตรครึ่งนะเพื่อนๆ แต่เดสมอลเล่แล้วเนี่ย น่าจะไม่รอดดูทรงแล้ว อาจจะเป็นวิธีปลูกแล้วก็ได้เนาะ เราปลูกไม่ถูกวิธีเขาเองนะคะ อันนี้ก็ต้นกล้วยอ่ะหลุนบ้านครัวเครือเบลเลอร์เบล่าเลยค่ะ ยาวเกือบเมตรนึงค่ะ เครือหนึ่ง อ่าชะอมนะคะ แล้วก็อันนี้คือสะเดามาเลนะคะ ส้มโอทองดี อันนี้ผักจ้ำนะคะเนี่ยผักจ้ำ ที่เอาใส่ผักซ่าวันก่อนนะเจ้า อ้าวไฮไลท์อยู่ข้างหน้าค่ะเพื่อนๆ อาจจะพาดูของแปลก ไอ้กอนี้คือกอข่านะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นผักกุ่มนะเพื่อนๆรอเขาแบบ ใบเขาร่วงหมดเนาะออกยอดอันจะทำวิธีอะไรนะดองผักกุ่มเนาะยำผักกุ่มนะจ๊ะผักเมืองเมืองนะจ๊ะที่บ้านก็ผักก็จะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ไฮไลท์ห้อยตรงเตงอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ แต่บ้านอันยังมีอยู่นะ โอ้อันใส่ขาสั้นอาถรรพ์มากนะคะลงสวนเสียวเสียวเสียวคุ้นนะคะเพื่อนๆ อันไม่ได้เสียวยุงหรอกค่ะห้อยมะลองตองแต่งนะเห็นไหมเพื่อนๆ เขาเรียกมันมู่หรือมันหำ เออพูดไม่เพราะมันหำวะ <laughs> บะกู้นะเจ้าบะกู้นะเจ้าห้อยมาลองตองแต่งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวอันให้ดูลูกนะคะอันเก็บมากองวันก่อนอันเก็บมากองไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ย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 ลูกสนะลูกอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยกินได้แล้วนะคะเพื่อนๆก็ เขาแก่แล้วเขาก็จะร่วงร่วงนะคะแล้วอันเนี้ยร่วงแบบเนี้ย เราก็จะเก็บมากองกองไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เขย่าพอเครือมันแห้งเราก็เขย่า ลงมาทีเดียวนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะมันมู่ อ่าเขาเป็นเครือนะคะเพื่อนๆอันให้ปีนขึ้นต้นผักกุ่มขึ้นไปนะคะ แล้วปีต่อๆไปเขาเป็นหัวนะคะอยู่ตรงเนี้ยปีต่อๆไปก็ออกที่เดิมนะคะ อันนี้ต้นมะยงชิดค่ะเพื่อนๆ ก็อีกปีสองปีก็น่าจะกินลูกได้แล้วค่ะจริงๆออกลูกแล้วนะคะโอ้ออกลูกสองลูกนี่แหละค่ะคือเขายังเล็กอยู่เนาะ อ่าถัดมานี่คือมะพร้าวน้ำหอมค่ะเพื่อนๆ มะพร้าวน้ำหอมอัมพวานะคะ ส่วนอันนั้นก็คือมะละกอค่ะแล้วก็อะไรนะที่เราปลูกกันวันก่อนอะอะไรเขานู้นนะคะที่อันเก็บไปนึ่งวันก่อนนะคะปลูกข้าวโพดไปสองแถว <laughs> แม่บอกปลูกทำไมสองแถวเดี๋ยวจัดการค่ะ <laughs> เดี๋ยวหมดฝนก็จะจัดการแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ปลูกตอน ฝนตกนะก่อนฝนตกนะคะตายเรียบเหมือนกันค่ะเหลือสามต้นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้น่าเสียดายที่สุดคือมะอึกค่ะเพื่อนๆดูฝนมันตกอะเอามะอึกอันตายหมดเลยนะคะ มะเขือยังรอดนะคะมะเขือสี่ห้าต้นนี่รอดนะคะเพื่อนๆดูสิ ข้างหน้าอันเป็นชะอมเนาะ เรามาเก็บกันบ่อยๆนะเห็นไหม มะอึกเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ตายเลยค่ะตอนแรกบอกว่าเหลือต้นหนึ่งเนาะ อ่าอันต้นอื่นสู่ขิดค่ะตอนนี้สู่ขิดหมดเลยค่ะ เป็นที่น่าเสียดายนะ แต่ไอ้เหลืองๆนั่นน่าจะเมล็ดพันธุ์น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ โอ้ย ฝนตกเยอะค่ะ คือมะอึกเขาก็เกลียดน้ำเขาชอบน้ำอยู่นะคะ น้ำเยอะเขาก็เกลียดนะคะ อันนี้แม่เอามาปลูกน่าจะเป็น น่าจะเป็นมะเขือ อ๋อ มะเขือม่วงๆอะค่ะ มะเขือเปราะค่ะ อันนี้น่าเป็นมะเขือคืน อ๋อ มะเขือคืนค่ะ มะเขือคืนออกลูกอยู่นะคะ สองต้น อันนี้เป็นมะเขือเปราะค่ะ นะคะถ้าอยู่บ้านเราก็โอเคนะคะ ถ้าเราไม่ยึดติดในโลกออนไลน์มากๆก็ใช้ชีวิตแฮปปี้อยู่นะคะ แต่ถ้าแบบใช้ชีวิตอยู่กับอินเทอร์เน็ตมากหงุดหงิดค่ะ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี <laughs> ถ้า Wi-Fi ไฟดับ Wi-Fi ก็ดับตามค่ะเพื่อนๆ อันนี้ฟักทองนะเพื่อนๆ พ่อเริ่มปลูกแล้วค่ะ นี่ฟักทองนะคะ นะค่ะ บ้านอันเป็นบ้านสวนเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่บ้านนะคะ อ่า ขนาดมะเขือพวงยังเกลียดฝนเลยค่ะ ดูสิ เหลืองเออฮือเลยเพื่อนๆ <laughs> คือแบบฝนมันเยอะเกินน่ะหนักหนาสาหัสเกินค่ะ คือตกสามอาทิตย์แล้วน้ำมันก็ขังอยู่ในสวนน่ะ คือดินมันอิ่มน้ำค่ะ คือเขาไม่ไปไหนแล้วไงคะ อ่า ต้นมะแฮะ <laughs> อันนี้ก็ อ่า อะไรวะ มะละกอฮอลแลนด์ดูสิ จริงๆลูกก็สวยนะคะ พอเจอน้ำเยอะลูกบูดๆเบี้ยวๆไงก็มีค่ะ ก็พอได้กินนะคะ ผักปลอดสารพิษไม่เป็นไรเนาะ จะหงิกจะงอป้านใดก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ส่วนตรงนั้นค่ะ ตรงเลยเสาพริกไทยเราไปคืออะไรนะ ผักผักผักอะไร ผักแปมเออ อันฟันแล้วค่ะ ฟันให้มันออกใหม่นะ ออกยอดใหม่นะคะ นะคะ อันนี้บ้านสวนของแท้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เถาบวบแล้วนะคะ ค้างบวบเรา เออ ปลูกอยู่ประมาณห้าเถาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลุมค่ะเพื่อนๆ ดูสิออกลูกไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ ยังมีห้อยตองเตงตองแต่งนะคะ ประมาณสี่ห้าลูกอยู่นะคะเพื่อนๆ ปลูกทีเดียวกินไม่หมดนะคะ อันนี้ก็ตอนแรกก็จะเป็นสวนลำไยทั้งหมด อันนี้ก็ทุเรียนนะคะเพื่อนๆ อ่า รอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้ก็สุดแล้วแต่นะคะ <laughs> อยู่ประมาณสามปีนะคะได้แค่เนี้ย ไอ้นั่นไวกว่า อ๋อ ไม่ใช่สามปีสองปีค่ะ อายุประมาณสองปีค่ะอยู่ตรงเนี้ย อ่ะสั่งมาพร้อมมังคุดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดง อันมาเก็บบ่อยๆเนาะ อะไรนะดงใบชะพู ยุงเยอะมากๆ อันนี้ที่เราปลูกกันใหม่นะคะ อันนี้พริกขาวเดือยนะคะพริกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงขาวนะคะ อันนี้ก็ค้างถั่วเรานี่แหละ อันนี้ก็ถั่วที่ปลูกกันเนาะ อืม บ้านนั้นน่ะ คือตอนเช้านกเยอะมากนะคะ นกสารพัดนกเลยค่ะเพื่อนๆ นกเยอะนกแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณบ้านน่ะนะคะ ก็คือ เดี๋ยวก็ เราสะสางลำไยเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ทุเรียนกับมะกรูดค่ะเพื่อนๆ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนลำไยนะคะ ทีนี้ก็ตัดแต่งกิ่งลำไยออกหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันตะไคร้ทีนี้ก็ถ้าเอาตะไคร้ออกแล้ว อันไม่ให้พ่อปลูกตะไคร้เลยนะคะ อันจะปลูกผักนานาชนิด คือ เราไม่สามารถไปเอาผักหวานในนั้นได้ค่ะ คือ พอตะไคร้เขาโตอ่ะ มันสูงมากอ่ะ จะมิดหัวอันแล้วอะค่ะเพื่อนๆ ในนั้นก็จะมีต้นมะไฟนะคะ ลูกดกมากอะค่ะ อันเพิ่งกลับมาบ้านเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ช่วงนั้นแม่ป่วยอะค่ะ แม่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ตอนนี้หายดีแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าฟื้นตัวเร็วนะคะ แม่ป่วยตอนสงกรานต์เนาะ อันก็เลยต้อง ออกจากงานนะคะ มาอยู่ดูแลพ่อกับแม่นะคะ คือแม่ไม่ใครดูแลนะ ช่วงนั้นแม่ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ แม่ต้องดูแลอันนะคะ <laughs> อันนี้ก็ดงผักแพรวนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้กลับไปกรุงเทพเลยนะคะเพื่อนๆ อันก็มาอยู่ต่างจังหวัดเป็นการถาวรแล้วค่ะ ถือว่า move on จากกรุงเทพนะ อันก็อยู่ที่โน่นนานแล้วล่ะ อันก็อยู่หลายปีโขแล้วค่ะ อยู่เกือบสามสิบปีได้ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านเราเนาะ อ่า ในนั้นนะคะ ผักหวานอยู่ในดง <laughs> อยู่ในดงตะไคร้แล้วเข้าไปไม่ได้ แล้วก็เถาค้างถั่วพลูค่ะเพื่อนๆ อ่า สรุปแล้วอันโดนคุ้นไปหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆ คือก็รู้อยู่กับใจเลยค่ะ ไม่ยอมใส่กางเกงขายาว นี่ค้างถั่วพูไปเอาไม่ได้เลย ออกลูกออกฝักแล้วนะคะ คือ มันรกเนาะ นะคะ เก็บบรรยากาศในสวนมาฝากนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านอันนะคะ เนี่ยบริเวณบ้านเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จศึกอะไรนะ เสร็จศึกไอ้พายุค่ะ แล้วเราก็จะลงสวนกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศในบ้านมาฝากเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย